คือถ้าเรารักใครสักคนเนี่ยยิ่งถ้ารักมากๆเนาะเราก็อยากจะทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขา
ค่ะ
ตามกำลังความสามารถเท่าที่เราทำได้มากที่สุดนะผมก็เลยคิดว่าผมเนี่ยเป็นผู้อำนวยการ
ค่ะ
ถ้าเป็นผอ.ไม่รักเด็กไม่รักครูก็คงจะเป็นผอ.ไม่ได้
อืม
นะครับแล้วก็สิ่งแรกเลยที่อยากจะทำให้กับนักเรียนก็คือคุณภาพชีวิตที่ดีก็คือเรื่องของการกินกันอยู่นะครับอยู่ในโรงเรียนใช่
สิ่งสำคัญเลยเนาะค่ะ
การขับถ่ายนะครับห้องน้ำต่างๆเนี่ยก็ควรจะสะอาดสวยงามนี่เราก็มองว่า ทำไมเด็กเนี่ยเขาอยากไปห้างสรรพสินค้า ทำไมบอกเอ้ยมาโรงเรียนโอ้ไม่ค่อยอยากมาแต่อยากไปห้างเพราะห้างมีอะไรมีแอร์ใช่ไหมมันเย็นสบายนะครับห้างมี
อยากไปห้าง อืมค่ะ
food court ที่สวยงามมีอาหารหลากหลายสะอาด
ค่ะ
เนาะจะกินจะอยู่แล้วก็การตกแต่งอะไรก็เขาก็จะดูมี concept เราก็มองว่าเราก็อยากทำโรงอาหารโรงเรียนเนี่ยให้เป็นห้างสรรพสินค้าเพื่อเด็กที่จะเขาเข้ามากินอาหารนะครับก็จะได้รับ ความสะดวกสบายนะครับแอร์เย็นๆนะครับบรรยากาศดีๆแล้วก็ แม่ค้านะครับแต่งตัวที่มันถูกสุขลักษณะอาหารถูกสุขลักษณะสะอาด
สะอาดอืมค่ะ
นะครับผู้ปกครองก็น่าจะพึงพอใจเราก็มีความคิดว่านี่แหละคือการแสดงความรักของเราที่
ค่ะ
มีต่อนักเรียนคือเราจะต้องมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขา นะครับก็เลยเกิดแนวคิดนี้ขึ้นมาครับผม
อืมค่ะ
ครับ
คราวนี้ท่านผอคะสำหรับในเรื่องของการบริหารจัดการภายในโรงอาหารนะคะเป็นแบบไหนบ้างคะ
ครับ เราใช้เทคโนโลยีทั้งหมด
อ๋อแบบไหนคะเทคโนโลยี
นะครับก็คือการใช้จ่ายในโรงอาหารเนี่ยไม่ได้ใช้เงินสดเลย นะครับใช้รูปแบบของการจ่ายเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับผ่านระบบที่เราเรียกว่า
อ๋อ อืมค่ะ
Wish Canteen
Wish Canteen
Wish Canteen นะครับ Wish Canteen เนี่ยเป็นระบบที่เราจะใช้ทั้งแอปพลิเคชัน Line แล้วก็ใช้ตัวบัตรนักเรียนนะครับ
ค่ะ อื ม
แอปพลิเคชัน Line ก็หมายความว่านักเรียนเนี่ยจะต้องลงทะเบียน นะครับในแอปพลิเคชัน Line ก็เหมือนเราเพิ่มเพื่อน
ค่ะ
นะพอเพิ่มเพื่อนเข้าไปแล้วก็กรอกข้อมูลก็มีทั้งกรอกข้อมูลของนักเรียนแล้วก็กรอกข้อมูลของผู้ปกครองทำไมเราต้องกรอกข้อมูลของผู้ปกครองด้วยเพราะว่าเวลาผู้ปกครองเติมเงิน ผ่าน Wish Canteen ผ่านระบบเนี้ยก็จะสามารถเติมให้นักเรียนได้เลยโดยไม่ต้องผ่านตัวนักเรียนแล้วก็ไปเติมเงิน
อืม
พอลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมีระบบ เรามีแอปพลิเคชันภายในที่สามารถที่ให้นักเรียนเติมเงินได้
ค่ะ
เช็คได้ว่าวันนี้ใช้จ่ายไปเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับใช้จ่ายไปเท่าไหร่แล้วก็เหลือเงินเท่าไหร่ นะครับโดยที่ Wish Canteen เนี่ยก็จะอยู่ในไลน์เราจะกดขึ้นไลน์ขึ้นมาเลยนะครับพอเติมเงินเสร็จนะครับก็จะโอนสลิปนะครับสลิปเนี่ยเข้าไปเป็นหลักฐานในการเติมเงินซึ่งไม่ยากครับเราก็สามารถลิงก์เข้าไปใน e-banking ได้ทุกธนาคารเลยเวลาจะเติมเงิน
อืมทันสมัยมากนะคะ
นะครับ สมมติเราใช้กรุงไทยเน็กเนี่ยเราก็เข้าไปใน แอป Wish Canteen เสร็จแล้วเราจะเติมเงินนะ Wish Canteen ก็ให้เลือกว่าเราจะเติมเงินผ่านไหน เราก็กดเข้าไปในที่กรุงไทยเน็กนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็จะเติมเงินเรียบร้อย
อืมค่ะ
แล้วก็เวลาจ่ายก็แม่ค้าเขาก็จะมี QR code นักเรียนก็จะสแกน QR code จ่ายนะครับ แต่ถ้าเป็นบัตรเติมเงิน นักเรียนก็จะพอเติมเงินในบัตรนักเรียนปุ๊บ ก็จะสามารถที่จะไป เช็คเวลาจ่ายก็จะมีแป้นของแม่ค้านะครับ ก็จะแตะจ่ายเรียบร้อยอาหารแพงไหม
อืม
นะครับ อยากจะบอก
ราคาเป็นเท่าไหร่คะ
30 บาท
โอ้โห
นะครับ 30 บาท 25 บาทก็มีนะครับ
ค่ะ
ถ้าพิเศษเนี่ยอาหาร 2 อย่างก็
อ
30นะเพิ่มก็เป็น
ืม
35ก๋วยเตี๋ยวนี่ 30 ตรงนี้ผมถือว่าหลักการแนวคิดของเรานอกจากเราจะให้ นักเรียนได้รับสิ่งที่ดีนะครับ
ค่ะ
เราคำนึงถึงความเท่าเทียมด้วย
อืมค่ะ
นักเรียนของเราเนี่ยมีในโรงเรียน ใหญ่ของเรามีโรงเรียนเล็กอยู่ 4 โรงเรียน คือมี 4 โปรแกรม คือมีทั้งโปรแกรมห้องเรียนปกติ
ค่ะ
มี IEP มี EP มี International โปรแกรมนะครับ การจ่ายค่าเล่าเรียนเนี่ยต่างกัน แต่คุณภาพชีวิตต้องไม่ต่าง นะครับ หมายความว่าอะไรใช้โรงอาหารก็ร่วมกัน
อืมค่ะ
ใช้ห้องน้ำก็เหมือนกัน
อืมค่ะ
ดังนั้นในโรงเรียนเนี่ยคุณจะไม่มีความเหลื่อมล้ำแต่มีความหลากหลายแต่ไม่เหลื่อมล้ำครับ
สุดยอดมากๆเลยนะคะสำหรับโปรแกรมที่ท่านผอ.โป้งพูดมาเนี่ยเดี๋ยวรอบหน้านะจะต้องพาไปเจาะลึกกันที่นี่นะคะเพราะว่าหลากหลายโปรแกรมที่น่าสนใจแน่นอนเลยนะคะเขาว่ามันมีสิ่งที่พิเศษมากๆสำหรับโรงอาหารแห่งนี้มันคืออะไรคะ
พิเศษก็คือจะมีร้านขายเครื่องดื่ม พวกชานะครับ พวกนมพวกน้ำปั่นนะครับ
ค่ะ
ต้องพูดภาษาอังกฤษนะครับ
อืม
อยู่หนึ่งร้านที่ว่าร้านประเดิม เป็นเงื่อนไขที่เราตกลงกับร้านนะครับ ตอนที่เข้ามาประกอบการกับเราว่า ร้านนี้จะต้องพูดภาษาอังกฤษ คือแนวคิดของเราเรามองว่าการใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยจะให้นักเรียนที่สามารถที่จะพูดคล่องนะครับ แล้วก็มีความสมรรถนะเพิ่มขึ้นเนี่ยจะต้องใช้ทุกวัน ถ้าใครไม่พูดภาษาอังกฤษ ถ้าคุณพึ่งบอกว่า จะซื้อกาแฟหนึ่งแก้วไม่ได้
คาปูชิโน่ร้อนแก้วใหญ่หวานน้อยไม่ได้ใช่ไหมคะอย่างนี้ไม่ได้เลยโอ้ตายแล้วอดแน่เลย
ไม่ได้อย่างนี้ไม่ ได้ทาน ไม่ได้ทาน เราต้องเดี๋ยว
<laughs> ต้องเปลี่ยนใหม่
I want to some coffee ฉันต้องการทำ coffee นะแล้วเขาก็จะพูดเป็นภาษาอังกฤษตอบโต้นะครับถึงจะซื้อกาแฟได้
อ่า อื ม ค่ะ ถึงจะซื้อ
ถึงจะซื้อนมได้ ถึงจะซื้อ ชาปั่นหรือชาเขียวอะไรพวกนี้ได้
ค่ะ
อันนี้จะทำให้นักเรียนสามารถที่จะใช้ภาษาอังกฤษได้ทุกวันื
อ มนะคะนอกจากจะเป็นโรงอาหารเรายังเหมือนเป็นแหล่งเรียนรู้ภาษาอังกฤษให้เด็กๆเนี่ยได้ฝึกทักษะการใช้ภาษาอังกฤษแล้วไม่แน่อาจจะแบบขยายต่อไปร้านอื่นๆอื่นๆด้วยเนาะ
ครับ ครับ
อยากให้ท่านผอ.โป้งค่ะได้ มีเหมือนมีคำแนะนำเป็นแนวทางหรือการให้ไอเดียแชร์ไอเดียหน่อยละกันเผื่อมีสถานศึกษาสนใจอยากจะพัฒนาในเรื่องราวเหล่านี้นะคะเพื่อสร้างความสุขให้กับเด็กๆเป็นความสุขขั้นพื้นฐานเลยนะคะเรื่องนี้เชิญเลยค่ะ
ครับครับ คือหลายๆคนนะครับผู้บริหารหลายๆท่านเนี่ยได้มา ดูที่โรงเรียนผม
ค่ะ
อยากทำมาก นะแต่ติดตรงที่ว่าไม่มีเงินผมอยากให้คิดอย่างนี้ว่าสำคัญคือใจต้องสู้
อืม อืมค่ะ
แล้วก็เสียสละจิตวิญญาณของการเป็นผู้บริหารเนี่ยฉันจะต้องทำให้เด็กฉันจะต้องเสียสละฉันจะต้องนึกถึงประโยชน์ส่วนรวมนะครับการระดมทรัพยากรเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องว่าอะไรก็จะต้องไปพึ่งพระป่านะครับผมอยากให้แนะนำให้ท่านผู้บริหารว่าเราต้องสร้างมูลค่าของโรงเรียนเราให้มันมีคุณค่าพอที่ผู้ปกครองเนี่ย
ค่ะ
เขาจะพร้อมที่จะให้ทรัพยากรกับเรา นะครับไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายอะไรก็ตามที่โรงเรียนเรียกเก็บหรือ เขาเห็นว่าเฮ้ยโรงเรียนทำดีโรงเรียนให้สิ่งดีๆกับลูกเขาโรงเรียนให้อนาคตที่ดีกับลูกเขาโรงเรียนให้ลูกเขาเรียนตามความถนัดความสนใจความชอบ เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือหรือเรามีโรงอาหารของเราอยู่เนี่ยไม่ต้องติดแอร์ไม่ต้องมีความหรูหราสวยงามอะไรแบบห้างหรอกเพียงแต่เราอาจจะแค่ปรับปรุงทาสีใหม่นะครับแล้วก็เอารูปอาหารดีๆมาติดนะครับเอารูป อาหารที่มันถูกสุขลักษณะเอารูปต้นไม้เอารูปธรรมชาตินะครับแล้วก็รณรงค์ให้เด็กเขามีมารยาทในการกินมีระเบียบวินัย
ค่ะ อืม
นะครับเอาจานช้อนไปเก็บที่เป็นที่เป็นทางอย่างเงี้ยผมว่าตรงเนี้ยแค่นี้แหละเราก็เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างฟู้ดคอร์ทแบบตามบริบทของแต่ละโรงเรียนแล้วนะครับผมอยากให้กำลังใจทุกท่านแล้วตรงนี้เนี่ยก็จะไปสอดคล้องกับนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ค่ะ
คือเรียนดีมีความสุข
อาใช่เลยใช่เลยนะคะ
นะครับ ผมคิดว่าก่อนที่จะเรียนดีเนี่ย จะต้องมีความสุขพื้นฐานก่อน คือจะต้องมาอยู่โรงเรียนแล้วสามารถขับถ่ายได้สะดวกไม่ใช่ห้องน้ำเข้าไปแล้วก็โอ้ไม่อยากเข้าอั้นไว้ไปเข้าที่บ้านนะครับหรือโรงอาหารสกปรกนะครับอาหารไม่ถูกสุขลักษณะไม่กินแล้วนะครับก็คือจะต้องมีความสุขในปัจจัยพื้นฐานก่อนนะครับตรงนี้ก็ต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่ให้นโยบายนี้นะครับรวมทั้งท่านดร.นิยมไผ่โสภานะครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต1เนี่ยท่านก็บอกว่านักเรียนต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีก่อนมาอยู่โรงเรียนต้องมีความสุขก่อนมาอยู่โรงเรียนต้องมีพื้นฐานปัจจัยพื้นฐานที่ดีก่อนเขาถึงจะเรียนดีได้นะครับซึ่งโรงเรียนในสพมกท1ของเราเนี่ยก็ได้นำแนวคิดได้ของท่านเนี่ยได้มาปรับปรุงตรงนี้ผมก็ขอ
ค่ะ อืมค่ะ
เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับและพร้อมที่ ให้โรงเรียนโพธิสารพิทยากรของเราเนี่ยเป็นต้นแบบเป็นแบบอย่างนะครับให้ท่านมาดูให้ท่านมาศึกษาหรือท่านมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเรานะครับท่านอาจจะมีดีนะครับแล้วก็เอาความดีของเราเนี่ยไปแลกเปลี่ยนกันเราอาจจะมีข้อบกพร่องข้อที่จะต้องปรับปรุงบางเรื่องแล้วก็เอาแบบอย่างจากท่านมานะครับแล้วก็จะเป็นการที่ทำให้การศึกษาของเราเนี่ยได้มิติที่หลากหลายนะครับนำไปสู่การพัฒนาอย่างแท้จริงนะครับเรียนเชิญนะครับที่โพธิสารยินดีต้อนรับทุกท่านเสมอครับ